สวัสดีครับท่านผู้ชม ที่เคารพทุกท่านครับ ช่องปอนบ้าน ยูทูบ มาพบกับท่านผู้ชมอีกครั้งครับ วันที่หนึ่งพฤษภาคมครับ หกสาม แสดงความยินดีด้วยนะครับสำหรับผู้ที่ได้รับเงินหนึ่งพฤษภาคมหกสามครับ มีรายงานข่าวว่ามีผู้ได้รับแล้ว หนึ่งหมื่น บาทนะครับ ได้รับ เอส เอ็ม เอส ตั้งแต่เมื่อคืนเลยกลางดึกเลยตีหนึ่ง หนึ่งตีหนึ่งกว่า ตีสองก็มีแล้วแต่อันนี้ เป็นข้อมูลที่เล่ากันมาปากต่อปากนะครับแต่คิดว่าจริงนะ ฉะนั้นใครที่ได้เงิน ตั้งแต่เมื่อคืนนี้แล้วครับไปกดมาใช้หรือยังครับถ้าใครได้แล้ว คอมเมนต์มาเล่าให้เพื่อนๆฟังด้วยนะครับยินดีด้วยนะครับได้สองเดือนเลย ได้ของเมษา ห้าพัน และของพฤษภาอีก ห้าพัน ส่วนอีก ห้าพัน ที่เหลือจะได้เดือนมิถุนายนนะครับ ใครได้เงิน ก็เล่าให้ฟังบ้างนะครับ คอมเมนต์มาเล่าให้เพื่อนฟังบ้างนะ ทีนี้หลายคนก็สนใจ เขาจะจ่ายอีกวันไหน ตอนนี้ผ่านแล้วอยากได้เงินจังนะสถานะที่ผ่านแล้วก็มีดังนี้นะครับถือว่าผ่านแล้ว สถานะอยู่ระหว่างปรับปรุงสถานะการลงทะเบียนของท่าน ในวงเล็บ ไม่สามารถยกเลิกการลงทะเบียนได้อันนี้รอรับเงินโอนนะครับอันนี้ผ่านแล้วก็รอรับเงินโอน อันนี้ก็ดูเหมือนจะเป็นสถานะเดียวกันแต่ทุกวันนี้เขาเปลี่ยนใหม่เป็นชื่อนี้ใครที่ได้หลังๆมาได้รับสถานะนี้ครับ เขาบอกว่าท่านได้รับสิทธิ์มาตรการเยียวยา ห้าพัน บาทกระทรวงการคลังจะดำเนินการ โอนเงินให้ท่านโดยเร็วที่สุดอันนี้ก็ผ่านสองสถานะนี้ดูเหมือนสถานะเดียวกันนะครับ ถ้าได้รับการโอนในเดือนพฤษภาครั้งแรกเมื่อไหร่เนี่ยจะได้รับ หนึ่งหมื่น บาททันที อีก ห้าพัน จะได้รับเดือนมิถุนายนนะครับกำลังรออยู่ส่วนอีกสถานะหนึ่งก็คือผ่านแล้ว มีปัญหาเรื่องบัญชีก็เข้าไปแก้ให้แล้ว ตอนนี้ขึ้นสถานะว่าอยู่ระหว่างตรวจสอบวิธี การรับเงินที่ท่านแก้ไข อันนี้ก็ผ่านแล้วแต่ว่าไม่รู้ว่าจะได้รับเงินวันไหนเช่นเดียวกันน่าจะได้รับเดือนพฤษภานะครับ จากการเปิดเผยของ กระทรวงการคลังนะครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังบ้างแล้วก็โฆษกกระทรวงการคลังบ้างบอก เดี๋ยวนี้เหลือยังไม่ได้จ่ายให้คนที่ตรวจตรวจสอบสิทธิ์แล้วผ่านแล้วเนี่ยอยู่ประมาณ สองจุดหก ล้านคนซึ่ง สองจุดหก ล้านคนก็นี่แหละครับคนที่อยู่ในสถานะนี่แหละครับ สองสาม สถานะที่อยู่บนจอนี่แหละครับที่ท่านดูอยู่ตอนนี้แหละ นี่คือ สองสาม สถานะที่ได้เงินชัวร์ๆนะครับ ส่วนสถานะอื่นนี่ถ้ายังไม่เป็นแบบนี้ยังไม่ชัวร์นะครับสถานะอยู่บนหน้าจอนี่ชัวร์ที่สุดนะ อีก สองจุดหก ล้านคนนะครับเขาบอกจะจ่ายให้เสร็จภายใน แปด พฤษภา จ่ายสองเดือนเลยก็คือของเดือนเมษาและเดือนพฤษภารวม หนึ่งหมื่น นะครับ อ่ารอนะครับ แต่ทีนี้การโอนไม่ทราบว่าวันหยุด มีปัญหาหรือเปล่า แต่วันนี้วันที่หนึ่งพฤษภาหยุดนะแต่มีคนได้เงินแล้วนะครับ มีคนได้เงิน เอาเราก็รอลุ้นครับว่า วันทำการทีนี้ จากนี้ไปถึงวันที่แปดพฤษภาที่เขาบอกว่าจะจ่ายให้เสร็จ มันจะมีวันทำการอยู่วันที่ห้า วันที่เจ็ดวันที่แปดนะครับนอกนั้นเป็นวันหยุดราชการทั้งหมดวันหยุดราชการธนาคารก็หยุดด้วยเอาขอให้ทุกท่านได้รับเงินครับ หนึ่งหมื่น บาทครับ สวัสดีครับ